สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมและใครๆก็เข้าครัววันนี้มาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ เมนูที่เราจะ สนุกไปด้วยกันวันนี้ก็คือ พาสต้าฉูฉี่ปลาสลิดนะครับผมอันนี้พาสต้าที่ผมใช้จะเป็นตัวเฟตตูชินี่หรือว่าตากริยาเตลนะครับที่เป็นหมึกดำนะครับสีดำๆของเส้นพาสต้า กับซอส ฉูฉี่แล้วก็ปลาสลิดทอดกรอบข้างบนนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับโอเคครับอย่างแรกผมมีเส้นเฟตตูชินี่หมึกดำนะครับหรือว่าถ้าในภาษาฝรั่งเศสเขาจะเรียกตากริยาเตลนะครับ ผมมีหอมใหญ่หั่นเต๋าเล็กนะครับวิธีหั่นไปดูในคลิปที่ผม แนะนำเอาไว้ได้นะครับผมมีกะทิอันนี้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับจากกล่องสดจากกล่อง <laughs> นะครับมีพริกแกงฉูฉี่นะครับมีปลาสลิดทอดกรอบอันนี้ผมเตรียมทอดกรอบไปแล้วผมใช้แบบกรอบเลยอันนี้คุณผู้ชมก็หาซื้อได้ง่ายๆนะอันนี้เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายและเร็วยิ่งถ้าเราได้ปลาสลิดสำเร็จมานะ ก็ยิ่งง่ายครับพี่ใหญ่แต่จะซื้อมาทอดเองก็ได้เพราะว่าอันนั้นเราจะสามารถเลือกปลาสลิดได้ผมมีเกลือไว้ปรุงรสนิดนึงนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ ความเค็มโดยน้ำปลาเลยเนี่ยกลิ่นมันจะค่อนข้าง ฉูฉี่จ๋าไปนิดนึงผมอยากให้มัน balance หน่อยนะครับผมมีใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้านิดนึงเดี๋ยวเราจะมาแต่งข้างบนให้ได้กลิ่นแล้วก็รสชาติของความเป็นฉูฉี่นะครับผมโอเคมาดูวิธีทำกันเลยครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มจาก ผมจะเจียวหอมคุณผู้ชม ใช้น้ำมันนิดนึงผมหรี่ไฟให้อ่อนลงเพราะว่ากระทะเราค่อนข้าง ร้อนจัดนะครับ วิธีให้มันลดอุณหภูมิลงนะคุณผู้ชมก็เพิ่ม สิ่งของลงไปอาจจะเพิ่มน้ำมันอีกหน่อยหนึ่ง นะครับอันนี้ผมปิดไฟเลยนะผมเอาความร้อนที่อยู่ในกระทะตอนนี้ เลี้ยงตัวมันเองอันนี้เปิดไฟเล็กๆไว้แล้วกัน ผมลง หอมนิดนึง เห็นไหมครับว่ามันสู้เลย เราต้องลดลงมาให้หมดครับเราก็เพิ่มปริมาณของเหลวหรือว่าวัตถุที่จะลงไปในกระทะลงไปเพื่อให้มันดูดอุณหภูมิ ไม่งั้นเดี๋ยวหอมเราไหม้นี่เราก็ต้องรีบผัดด้วยคุณผู้ชมถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันร้อนจัดอยู่เราก็ดึงออกมานะอันนี้ก็เป็นเทคนิคผมก็ พูดไปเรื่อยๆให้ไม่ให้มันเงียบ <laughs> คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรำคาญผมแล้วกันนะผมรู้ผมคนน่ารำคาญนะผม เป็นคนน่ารักนะครับ ไร้สาระครับเปิดละ โอเคนี่ก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะนิ่มนะคุณผู้ชม โอเค พอละผมไม่ต้องให้มันใสมากประมาณนี้ เพราะว่ามันเริ่มแบบเปลี่ยนสีเล็กๆแล้วโอเคให้มันได้หอมได้กลิ่น ผมพักไว้คุณผู้ชม ผมเอาไปพักรวมกับเส้นพาสต้าของผม โอเค หลังจากนั้นผมลงน้ำมันไปอีกนิดนึง อันนี้เราจะ ผัดพริกแกงนะครับ ให้มันหอมเดี๋ยว โอเค ผมใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับลงไปผัด ไฟอ่อนๆ โอเคครับ เราใช้ไฟอ่อนนะครับเพราะถ้าแรงเกินไปมันจะไหม้ ค่อยๆเจียวไปคลุกเคล้าระวังไอ้เราพยายามขูดไอ้ตรงที่มันติดก้นกระทะเพราะทิ้งไว้นานมันก็จะไหม้ ค่อยๆ คือสาเหตุ คุณผู้ชมสาเหตุที่เราต้องค่อยๆเจียว <laughs> ผมใช้คำว่าเจียวนะผัดเจ้าพริกแกงเนี่ยครับให้มัน ได้กลิ่นให้มันเริ่มแตกเขาเรียกว่าแตกมันอะ ตอนนี้ผัดตัวมันเองให้แตกมันก่อนก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่เจียวให้มันได้ที่อะครับมันจะมีรสชาติขมๆเวลาสมมติว่าเราปรุงเสร็จแล้วมันจะมีรสชาติขมๆแบบขื่นๆลิ้นติดอยู่ อันนี้อีกแป๊บหนึ่งผมให้มัน ได้ที่ในตัวของมัน โอเค ผมพอใจละกะทิลงไปหน่อยหนึ่ง นี่ก็ ผัดกับกะทิให้หอมเลยครับผมลงอีกหน่อยใส่กะทินิดนึงก่อนนะยังไม่ต้องลงเยอะประมาณผมลงไปประมาณครึ่งถ้วยของผมเนี่ย ซึ่งถ้วยมันก็ไม่ใหญ่มากประมาณ200 มิลลิลิตรนะมั้ง เนี่ยครับเราก็ผัดให้มันแตกมันคุณผู้ชมเห็นไหมสีสันสวยงามกะทิกับเครื่องแกงมันเป็น ความผสมผสานที่ลงตัวมากๆเลย ดูเป็นสีสันฮะความลงตัวระหว่างกะทิกับเครื่องแกงคุณผู้ชม ผัดไปเรื่อยๆครับให้มันแตกมันออกมา มันเริ่มแห้งแล้วลงกะทิทีละน้อยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ซอสฉู่ฉี่ของผมได้ที่แล้วนะครับ ผมก็เอา เจ้าเส้นเฟตตูชินี่ดำของผมลงไปเลยนะฮะเฟตตูชินี่ดำของผมมีหอมที่เราผัดเตรียมเอาไว้แล้วด้วยลงไปคลุกเคล้าเลยคุณผู้ชม นี่มันเป็นเมนูที่ง่ายมากเลยอ่ะพอเรา ได้เส้นปุ๊บน้ำซอสเราได้ปั๊บ แล้วก็เส้นลงมาคลุก นิดเดียวก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวลงจานเลยโอเคครับคุณผู้ชมผมจะจัดลงจานเลย ผมอยากทำให้มันดูเป็น ก้อนๆแบบ พาสต้าทั่วไป หลอกเลย นี่ครับ ลงจานไปเลยครับหมุนไปเลย นี่ผมเอาปลาสลิดทอดที่ผมเตรียมไว้ จัดลง ท็อปข้างบน ทีนี้คุณผู้ชม ฉูฉี่มันขาด ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าแดงไม่ได้นะครับ ซอยลงไปเลย ใบมะกรูดลงก่อนรอบๆ ทั้งรอบๆแล้วก็เดี๋ยวมาท็อปข้างบนอีกทีนะฮะ เอาให้หมด โอเค นี่ผมท็อปข้างบน นั่น ให้มันเป็นฝอยๆรอบๆครับมันจะดูแบบ สไตล์ บ้านๆสวนๆนิดนึงนะคุณผู้ชมพวกเครื่องแกงแล้วเนี่ยครับคนไทยโบราณเรา แถบที่อยู่ชานเมืองเขาจะทำโขลกพริกแกงอะไรกันเองมันก็จะแต่งสไตล์ดูดิบๆนิดนึง นี่ผม หั่น พริกชี้ฟ้าแดงเดี๋ยวเราจะซอยพร้อมๆกัน นะครับวิธีแบบละเอียดนี่คือผมแสดงให้ดูไปใน คลิปเรื่องการหั่นพื้นฐานไปแล้วนะครับยังไงลองไปเช็คดูผมอยากให้คุณผู้ชมไปเช็คดูนะครับตามเราทีละคลิปทีละคลิปไปเรื่อยๆเราจะได้ไปพร้อมๆกัน นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเบสิกการหั่น หรือว่าการลับมีดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ จะช่วยให้คุณผู้ชมทำครัวได้อย่างมีความสุขมากขึ้นเลยเชื่อผม โอเค นี่ นอกจากจะได้สีสันที่สวยงามแล้วครับยังได้ กลิ่นและรสที่ เหมาะเหม็งเหมาะเจาะเลยครับคุณผู้ชม โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เฟตตูชินี่ ฉูฉี่ปลาสลิดทอดกรอบ